ในน้ำมีป่าในนามีเข้าสวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อนี้ได้ปลดล็อกออกจากบ้านไปเบริงธรรมชาติธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นเองเนาะและธรรมชาติที่ว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่อยู่เขตสุนบทของนครหลวงวิงจันต์ซึ่งก็เดินทางไปใช้เวลาประมาณ30นาทีกกซึ่งเป็นบ้านของพี่น้องเขาเองเนาะเป็นบ้านของพี่น้องโอ้โหถนนถนทางบัธรรมดา ปกติถ้าโบเมนดูฝนตัวนี้ก็บ่คอยมีปัญหาอะไรพอดีฤรดูฝนทางก็สิประมาณนี้แหละก็ต้องคอยไปเนาะคอยไปซืว่าบ้านนากุ่งเมืองไซธานีนคะรหลวงเวียงจันทร์ก็ห่างจากนคะรหลวงเวียงจันทร์ไปก็ประมาณเกือบอ่าสากิโล30กิโลเนาะแต่ว่านี้อยู่ในเขตนคะรหลวงเวียงจันทร์ขอโทษแต่ว่ามันก็เป็นซานเมืองนิดนึงที่ว่า น้องได้อพยพมาจากหลวงพ่อบางเพื่นได้มาใช้ชีวิตยอยู่ในแถวแถวนี้เนาะมาซื้อดินซื้อดอกซื้อห้ซื้อนานแถวนี้แล้วก็เฮ็ดนองปูนนองปลากินเลี้ยงป่าขายแล้วก็เฮ็ดนาตาลฤดูกละนาะซึ่งว่าเป็นอาชีพดั้งเดิมของเพิ่นอยู่แล้วเนาะแต่แต่ว่าเพื่อนมาเสริมอีกก็คือการเลี้ยงปา่าเนาะป่ากำลงังเลี้ยงกำลังใจใหญ่ซึ่งกาเป็นเลี้ยงแบบผสมผสานระวงังธรรมชาติแล้วก็ระวังก็ให้หัวอาหารแต่ร้อมเนาะก็เพื่อให กระตูตนอั้นเลี้ยงมาหกเดือนแล้วก็บ่ยใหญ่ปนไดเถื่อนเพื่นอนว่าโอ้ยังพอดหกเดือนสำหรอันน,นี้ได้สองเดือนกว่าบางครั้งก็ชีวิตแบบนี้ก็รู้สึกว่าออสงบสบายแล้วก็อยู่แบบบต้องกระตือรือร้นอย่างไรเนาะอยู่แล้วก็มีของอยู่ของกินออมบ้านออมเือนมีอยากกินป่าได้กินป่ายากกินไก่ได้กินไก่อยากกินเป็ดก็ได้กินเป็ดเ,ดเ,ดเ,ดเดนาะซิ่งว่ามีเป็ดมี มีเป็ดมีไก่ไข่ตลอดมือ้อไข่ทุกมือ้อแล้วก็มีป่ามีอาหารต่างๆให้กินแล้วก็มีพักออกระนิต่างๆนานาที่ว่าอยู่บริเวณอ้อมบ้านอ้อมเงินเพนเนาะแต่ถือว่าเป็นเรื่องเราที่ดีตัวน,นึงที่ว่าใช้ชีวิตแบบนี้นะบางครั้งครบพระเจ้าก็คิดว่าเออบางครั้งก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเนาะมันก็มวนดีแล้วก็บ่ต้องได้คิดเจ็บหัวอย่างไรแต่ว่า แล้วแต่เนาะแล้วแต่วาา่าผักสมักวิธีชีวิตแบบใดเนาะอันนี้ก็บ่ได้โรบร่ได้วากันะอันนี้เป็นหัวสิงไข่หัวสิ่งไข่เลมอนคลสัสก็ทงนากระสิประมาณนี้แหละหนากําลังงามปีนี้ฝนตกถึกฤดูกาลแล้วก็นากลาังงามเขียวอุมหุ้ม,มเลยบรรยากาศบรรยากาศเย็นสบายลมพัดเย็นสวยๆส,สิ่งว่าบรรยากาศ่า้นาของชาวนาเฮาเองเนาะ เจ้าโดนโดนค่าว่าเจ้าก็ไปอย่างเพื่นเธอหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ว่าไปก่อนก่อนหน้านี้ไปเพิ่ยังบวทันเหตุนาเนาะมาก็ไปชุดนี้เข้านาเขียวอมทุ่มแล้วโอเคได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะแต่ว่าขอโทษบ่ได้ทายการเหตุอาหารเมื่อนี้เนะาะบ่ได้ทายพอดีบ่ได้เห็นข้าเจ้าแตงกินแต่เมื่อนี้เพิ่นกรแตงกินอาหารหลายแนวอาหารพื้นบ้านต้มไก่แกงน่อไม้ก่แซบหลาย ในคลิปต่อไปค่ะพระเจ้า,าจอาจจะมีคลิปการแต่งอาหารของชาวบ้านให้เบิ้องาแต่บรเนาใจว่าจะไปเช็คเบิ้งวาฮูบได้ถ่ายหลายก็ได้จังใดก็ขอบอบใจเดอ้อที่เข้ามาแวะถักทาทยสบายดีจังใด็อยจะลุมกดเลิฟกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ดเดอ้อขอบอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเนาะ